สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับวันนี้ทางรถบ้านมือสองขอนแก่นนะครับหรือว่าวัฒนชัยเจริญรถบ้านนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe ให้กับรถบ้านมือสองขอนแก่นด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งนะครับเมื่อมีรถใหม่ๆเข้ามานะครับสำหรับท่านใดนะครับที่ไม่สะดวกในการติดตามทางช่อง YouTube นะครับก็มีที่ Facebook นะครับพิมพ์ค้นหาคำว่ารถบ้านมือสองขอนแก่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด subscribe ให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมพามาดูนะครับ D-Max SLX นะครับตัว top เครื่อง สองพันห้าร้อย ซีซี นะครับเป็นตัวกระจกไฟฟ้านะครับรถคันนี้จดทะเบียนปี สองห้าสี่ห้า นะครับนะครับปี สองห้าสี่ห้า หรือว่าปี สองพันสอง นั่นเองนะครับเป็นตัว top SLX กระจกไฟฟ้านะครับผมนะครับมาดูสีสันนะครับปัจจุบันนะครับกันชนหน้านะครับที่เคยมีริ้วรอยคือฝั่งด้านนี้นะครับผมเก็บให้เรียบร้อยนะครับนะครับ ก็คือรถนะครับพร้อมใช้งานเลยนะครับระบบไฟเครื่องยนต์เกียร์ใช้งานได้ปกติดีนะครับสีเดิมเกือบทั้งคันนะครับมีเคยเก็บกันชนหน้าแก้มซ้ายนะครับนอกนั้นจะเป็นสีเดิมนะครับ ส่วนยางนะครับอยู่ที่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับทั้งสี่เส้นก็ใช้ได้อีกประมาณสามปีเป็นขั้นต่ำนะครับ สีสันรถบางเดิมบางนะครับน็อตแก้มไม่ขยับนะครับ นะครับพวกนี้สีเดิมๆนะครับอาจจะมีริ้วรอยเล็กน้อยนะครับนี่นะครับพวกนี้นะครับ มาดูภายในนะครับภายในก็เป็นกำมะหยี่ลายของเขานะครับอาจจะซีดไปตามอายุการใช้งานนะครับคอนโซลไม่มีเจาะนะครับสวยงามนะครับ มีเครื่องเล่นซีดีนะครับเบาะนะครับไม่มีฉีกขาดนะครับ แล้วก็ นะครับเบาะแคปสภาพยังโอเคอยู่นะครับ นะครับเบาะแคปสภาพยังดีอยู่นะครับมาดูที่เม็ดอาร์คนะครับผม นะครับ เผื่อใครที่ยังไม่ดูนะครับคลิปก่อนๆนะครับนี่ครับเม็ดอาร์คชัดเจนนะครับทุกเม็ดนะครับเม็ดอาร์คคงเดิมนะครับไม่มีชนนะครับไม่มีชนนะครับ นะครับรถคันนี้นะครับ สภาพน่าใช้มากท่านใดได้ไปก็คุ้มครับใช้ยาวๆได้เลยนะครับน็อตแก้มไม่มีขยับนะครับ แอร์เย็นเครื่องดีเกียร์ดีนะครับ นะครับสีสันนะครับถือว่าโอเคนะครับมีริ้วรอยเล็กน้อยนะครับ นะครับมีริ้วรอยเล็กน้อยนิดหน่อยนะครับเราแต้มเอาสีมันก็จะทนหน่อยนะครับ ยางหลังดีชัดทรงชัดซีดีนะครับให้ดูช่วงล่างนะครับ นะครับ ไม่มีผุไม่มีดามนะครับชัดซีอันนี้เป็นสายไฟตัวแคลรี่บอยนะครับผมเดี๋ยวจัดการเก็บให้นะครับ นะครับน้อง อ่าทำความสะอาดให้เพิ่งเสร็จนะครับคันนี้นะครับ ฝาท้ายเป็นฝาท้ายเดิมนะครับสติกเกอร์ศูนย์นะครับที่จำหน่ายรถยังอยู่นะครับกันชนท้ายยังสมบูรณ์แบบอาจจะมีริ้วรอยเล็กน้อยมีแผ่นกันลื่นหายนะครับตัวนี้มันหาไม่ได้นะครับ นะครับแต่ว่าก็ยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับ มาดูนะครับมีแคลรี่บอยนะครับก็ สะดวกหน่อยนะครับในเรื่องของการนะครับเก็บสัมภาระนะครับไม่ต้องตากแดดตากฝนนะครับนะครับเก็บไว้ในนี้ได้เลยนะครับ ดูด้านท้ายนะครับเม็ดอาร์คชัดเจนนะครับไม่มีการชนนะครับไม่เคยเปลี่ยนเปลี่ยนเปลือกไม่มีนะครับไม่เคยเปลี่ยนเปลือกเลยนะครับ รถไม่ได้เบียดไม่ได้ชนหนักไม่ได้มีพวกอุบัติเหตุนะครับ ชายท้ายก็สวยๆอย่างนี้นะครับลอนกระบะนะครับให้ดูที่ลอนกระบะนะครับยังเหลี่ยมสันสวยงามนะครับ ไม่ผุนะครับ ไม่ผุนะครับ ด้านล่างนะครับดูนะครับยางอะไหล่มีครบนะครับ นะครับรถไม่ได้เสริมแหนบนะครับยางอะไหล่อยู่ครบแหนบเดิมนะครับเป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซีนะครับ นะเป็นเครื่องดีเซลนะครับผม นะครับ นะครับเดี๋ยวเราพาดูนะครับรอแป๊บหนึ่งนะครับรถวิ่งมานะครับก็มาถ่ายพื้นที่ถนนนะครับอันนี้ขออภัยด้วยนะครับผมไม่มีที่ถ่ายจริงๆนะครับที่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 ถ่ายเดิมนะครับเขาก็ นะครับ ไม่ให้ถ่ายแล้วนะครับเป็นที่ส่วนบุคคลแล้วมีคนเช่าไปแล้วนะครับก็เลยได้มาที่นี่นะครับ นะฝั่งนี้สวยงามนะครับ นะครับสีเดิมๆบางๆนะครับ นะครับให้ดูนะครับ ดูที่เม็ดอาร์คฝั่งนี้นะครับ เห็นไหมครับเดิมๆนะครับ ไม่ผุไม่ชนนะครับไม่คว่ำไม่มีชนหนักไม่จมน้ำนะครับ นะครับ เล่มเอกสารพร้อมโอนนะครับ นะครับดูฝั่งนี้นะครับ กระจกไฟฟ้าใช้งานได้หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการปรับกระจกมองข้างปรับกระจกไฟฟ้าใช้งานได้ปกติเลยนะครับ ฝากระโปรงมีริ้วรอยเล็กๆน้อยๆสะเก็ดหินนะครับนิดหน่อยนะครับ นะครับสภาพพร้อมใช้นะครับ ไม่ขี้เหร่เลยนะครับคันนี้ นี่นะครับ มาดูนะครับทีนี้ ทางด้านแก้มไม่มีขยับนะครับน็อตไม่มีขยับนะครับไม่มีเหลี่ยมเสียหายนะครับน็อตแก้มไม่ขยับกันความร้อนอยู่นะครับฝาติ๊กเกอร์สติ๊กเกอร์อยู่ครบนะครับฝากระโปรงแท้นะครับน็อตไม่ขยับแก้มไม่ขยับนะครับ นะครับจะไปเร็วนิดนึงจะมืดแล้วนะครับ เพจเดิมนะครับบอกเลขตัวถังเลขเครื่องนะครับอยู่นี่ตรงนะครับผมเช็คตรงเรียบร้อยนะครับเครื่องยนต์เป็น สองพันห้าร้อย นะครับเป็นไดเรกนะครับ เครื่องทนทนเหนียวเหนียวเลยนะครับตัวนี้นะครับประหยัดน้ำมันไม่ต้องพูดถึงนะครับ นะครับอาจจะวิ่ง อ่าไม่สู้คอมมันเร็วนะครับแต่ว่ารถของเขานะครับคุณภาพดีซ่อมง่ายดูแลรักษาง่ายนะครับเหนียวเหนียวนะครับ นะครับ นะครับผมเคยขี่นะครับตัวนี้ที่เป็นเครื่องไดเรกอย่างนี้นะครับ น้ำมันเครื่องเหลือแค่ลิตรนะลิตรครึ่งนะครับรถยังไม่น็อกนะครับมันจะต่ำกว่าลิตรนึงนะครับถึงจะน็อกนะครับผมว่ามันมันเหนียวมากนะครับซึ่งเป็นถ้าเป็น common rail มันคงไปตั้งแต่ ขาดไปลิตรสองลิตรน่าจะไปแล้วนะครับ นะครับ ฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับผมนะครับเดี๋ยวพาสตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ อ้าวนะครับ เดี๋ยวเราตั้งรอบเครื่องนิดนึงนะครับรอบเครื่องมันต่ำไปหน่อยนะครับมันต้องประมาณแปดร้อยนะครับตัวนี้มัน รอบจะต่ำนิดนึงนะครับ ครับดูกำลังอัดหน่อยนะครับ ไม่มีไอนะครับผม ดูเรื่องระบบระบบระบบระบายความร้อนนะครับของเครื่องยนต์นะครับ นะครับ นี่นะครับ อันนี้น้ำวนนะครับน้ำวนไม่ใช่ว่าน้ำดันนะครับถ้าน้ำดันมันจะขึ้นมาเป็น เต็มกระบอกเลยนะครับนะครับตัวนี้เป็นน้ำวนน้ำที่ปั๊มน้ำปั๊มน้ำตัวนี้จะแรงมากนะครับระบายความร้อนได้ดีหน่อยนะครับ อ่า โอเคนะครับมันจะมืดแล้วนะครับส่วนภาษีนะครับคันนี้อยู่ที่สิงหาหกห้านะครับ ยังอีกหลายเดือนอยู่นะครับ นะครับ นี่ครับก็เปิดไฟฉุกเฉินถ่ายนะครับตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปลองขับนะครับ เดี๋ยวเราไปเซตกล้องด้านในนะครับมันจะมืดหน่อยนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับผม อาจจะมืดหน่อยนะครับเดี๋ยวเปิดไฟช่วยหน่อยนะครับ อยู่ที่กระจกไฟฟ้าฝั่งด้านซ้ายนะครับขึ้นลงนะครับได้ปกติฝั่งขวานะครับ อ่าแล้วก็ปรับกระจกมองข้างนะครับเข้านะครับ ออกนะครับแล้วก็บนและลงล่างนะครับ ฝั่งด้านซ้ายบ้างนะครับเข้านะครับ ออกนะครับ บนล่างนะครับ อ่ะนี่นะครับใช้งานได้ปกติ ส่วนไมล์ไม่เยอะนะครับคันนี้อยู่ที่แสนไปปลายๆนะครับ แสนแปดหมื่นกว่านะครับจะเข้าแสนเก้าแล้วนะครับ นะครับเราลองขับกันดีกว่านะครับมืดแล้วนะครับ ตำหนิก็จะมีตรงนี้นิดนึงนะครับกระจกมีรอยสะเก็ดหินหน่อยนึงนะครับแต่ก็ตรวจขนส่งผ่านนะครับไม่มีปัญหานะครับถ้าไม่มีรอยฉีกยาวนะครับ ยังใช้งานได้อยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปลองขับนะครับ เดี๋ยวปรับแสงลงนิดนึงนะครับ ขับคนเดียวถ่ายคนเดียวนะวันนี้นะครับ นะครับมี ที่หน้าปัดนะครับมีไฟน้ำมันนะครับไม่ใช่ไฟเครื่องยนต์นะครับตัวนี้ไม่มีไฟเอนจินนะครับ ตัวนี้เป็นน้ำมันจะหมดนะครับยังไม่ได้เติมนะครับเดี๋ยวจัดการเติมให้ส่วนการวิ่งปกตินะครับไม่ได้อืดมากนะครับแล้วก็ไม่ได้วิ่ง พุ่งมากจนเกินไปนะครับเพราะว่ารถ เป็นรถเดิมๆนะครับไม่ได้มีการทำตกแต่งเพิ่มเพิ่มเติมในเรื่องของอัตราเร่งหรือแรงม้านะครับ เป็นการขับขี่ปกติส่วนช่วงล่างไม่ต้องทำนะครับศูนย์ดีช่วงล่างดีครับลูกหมากแน่นนะครับ โช้คดีทั้งสี่ต้นนะครับ เอาใช้งานได้เลยนะครับ เบรกไม่สั่นนะครับแสดงว่าเบรกคันนี้จานเบรกไม่ลายนะครับ ก็พอไม่มีรอยมันก็ไม่สั่นนะครับ อลองขับดูนะครับลองขับขี่ดูนะครับ เดี๋ยวผมพาวิ่งถนนใหญ่นะครับ สนใจคันนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ สองแสนเก้าพัน บาทนะครับราคาอยู่ที่ สองแสนเก้าพัน บาทเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เฟืองท้ายให้นะครับจัดส่งให้ฟรีหนึ่งร้อยกิโลเมตรนะครับ นะครับ นะครับก่อนจัดส่งนะครับมีมัดจำ หนึ่งหมื่น บาทนะครับส่วนที่เหลือจ่ายที่หน้าบ้านท่านได้เลยนะครับพร้อมเล่มเอกสารนะครับ อ่านี่นะครับ สนใจนะครับโทรมาที่เบอร์ศูนย์ เก้า แปดนะครับสอง เจ็ด สี่ สี่ สอง เจ็ด เก้านะครับที่เบอร์ศูนย์ เก้า แปดนะครับสอง เจ็ด สี่ สี่ สอง เจ็ด เก้า ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า สี่นะครับ สี่ เจ็ด ห้า สี่ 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 หนึ่งนะครับอยากดูรถตัวจริงโทรสอบถามก่อนนะครับ ว่ารถยังอยู่ไหมนะครับถ้ารถอยู่นะครับ ก็มาได้ที่ตำบลท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ อ่ะนะครับเดี๋ยววิ่งถนนใหญ่นะครับ แอร์เย็นนะครับไม่ต้องห่วงเรื่องแอร์นะครับ แอร์เย็นปกติอัตราเร่งดีอยู่นะครับถือว่าโอเคอยู่สำหรับเครื่องไดเรกนะครับ นะเพราะว่าพวกนี้มันมีแค่เทอร์โบนะครับไม่ได้มีอินเตอร์นะครับ แรงบิดอาจจะไม่ปูดป๊าดนะครับนะครับหัวฉีดก็เป็นหัวฉีดธรรมดาทั่วไปนะครับสร้างแรงดันจากปั๊มนะครับให้เปิดนะครับ อ่านี่นะครับ ศูนย์ถึงร้อยก็ไม่นานนะครับแป๊บเดียวก็ถึงนะครับก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับไม่ได้ขี้เหร่นะครับแต่เรื่องประหยัดนี้ไม่ต้องห่วงนะครับประหยัดมากนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับสนใจคันนี้ สองแสนเก้าพัน บาทเอาไปหล่อๆได้เลยครับนะครับเอาไปใช้หล่อๆได้เลยนะครับไม่ต้องไปเก็บงานอีกแล้วนะครับของเหลวผมจัดการเปลี่ยนให้นะครับ นะครับไม่ว่าน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เฟืองท้ายนะครับก็คือเอาไปใช้ถึงหมื่นโลค่อยเปลี่ยนนะครับน้ำมันเครื่องนะครับ นะครับ นะครับขับคนเดียวถ่ายคนเดียวก็จะ ยากหน่อยนะครับทั้งใส่เกียร์ทั้ง <laughs> หมุนเลี้ยวนะครับ ครับสนใจนะครับ สองแสนเก้าพัน บาทนะครับนะครับอย่าลืมนะครับ มีญาติหารถนะครับหรือว่าหาเราหารถใช้นะครับเข้าไร่เข้าสวนเดินทางไกลนะครับข้ามจังหวัดได้ไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องความร้อนอะไรทุกอย่างปกตินะครับเกจวัดทุกอย่างใช้งานได้หมดนะครับ นะครับไม่ขี้เหร่นะครับเขายังใช้กันอยู่ Isuzu เป็นราคานะครับเป็นรถที่ราคาดีสนใจก็สอบถามกันได้หรือจะตีเทิร์นนะครับนะครับสามารถตีเทิร์นได้แล้วก็ท่านใดนะครับที่อยากขายรถส่งทางมาทางไลน์นะครับ ส่งมาให้ดูเดี๋ยวผมตีราคาให้ถ้าเป็นรถเดิมนะครับ ถ้าสภาพได้ราคาได้นะครับจบได้เราค่อยจบนะครับ นะครับเดี๋ยวล้มเดี๋ยวผมวิ่งไปดูนะครับขอให้แค่รายงานกันตรงๆนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ